ทฤษฎีระบบราชการ Bureaucracy Theory Max Weber จัดทำโดยนักศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา นางสาวกัญจน์ธนธัญ วงศ์สีชิน นางสาวสุจินันท์ มณีวงษ์ นำเสนออาจารย์ ดอกเตอร์ภัทร์ธมณฑน์ เรืองวิทยาวุฒิ ทฤษฎีระบบราชการ Bureaucracy Theory ของ Max Weber ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับ Max Weber กันก่อนนะคะ ซึ่ง Max Weber เนี่ยเกิดในประเทศเยอรมันและอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวยนะคะ ครอบครัวเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเมืองและเป็นที่นับถือนับหน้าถือตาในสังคมนะคะ และเวเบอร์เองก็สนใจในด้านของสังคมวิทยาศาสนาเศรษฐกิจนะคะ รวมไปถึงการเมืองด้วยจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสนะคะไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและได้เห็นการทำงานแบบระบบนายทุนนะคะ เวเบอร์เนี่ยก็เลย ตัดสินใจเนาะเข้าร่วมประชุมที่เซนต์หลุยส์นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมวิทยาศาสนาต่างๆเนี่ยจนทำให้เขาเนี่ยมีแนวคิดนะคะในด้านของการจัดองค์กรที่เรียกว่า bureaucracy นั่นเอง แม็กเวเบอร์ได้ให้ทัศนะนะคะหรือแนวคิดเกี่ยวกับระบบราชการว่าระบบราชการเป็นรูปแบบหนึ่งของการจัดองค์การที่มีรูปแบบลักษณะที่เหมาะสมสำหรับการนำมาใช้กับองค์การที่มีขนาดใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การภาครัฐ ภาคธุรกิจ เอกชน หรือเป็นองค์การอื่นๆก็ตาม และจะสามารถใช้ได้ดีนะคะในประเทศที่มีสภาพเศรษฐกิจสังคมที่มีการพัฒนาประเทศดีแล้วในระดับหนึ่งเลยค่ะสาระสำคัญของทฤษฎีระบบราชการนะคะ ตามแนวคิดของ Max Weber ประกอบด้วยส่วนสำคัญ สอง ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการได้มา ซึ่งอำนาจของบุคคลที่เรียกว่า Theory of Domination และ สอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบโครงสร้างองค์การแบบระบบราชการ Weber's Model Bureaucracy การได้มาซึ่งอำนาจของบุคคล Theory of Domination Max Weber นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าการได้มาซึ่งอำนาจหน้าที่อย่างชอบธรรมเนี่ยของบุคคลในสังคมนะคะ มาจาก สาม แหล่งด้วยกันค่ะ หนึ่ง อำนาจหน้าที่ตามประเพณี Traditional Authority สอง อำนาจหน้าที่ตามบารมีนิยม Charismatic Authority และ สาม อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย Legal or Rational Authority การที่บุคคลนะคะจะสามารถทำการปกครองบังคับบัญชาคนอื่นในสังคมได้เนี่ยสิ่งที่จำเป็นนะคะจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันค่ะ หนึ่ง อำนาจ power สอง กลไกการบริหาร administrative apparatus รูปแบบโครงสร้างองค์การแบบระบบราชการ Weber's Model of Bureaucracy รูปแบบหรือแนวคิดระบบราชการของ Max Weber หนึ่ง หลักลำดับชั้น hierarchy สอง หลักสำนึกแห่งความรับผิดชอบ responsibility สาม หลักแห่งความสมเหตุสมผล rationality สี่ การมุ่งสู่ความสำเร็จ achievement orientation ห้า หลักการทำให้เกิดความแตกต่างหรือความชำนาญเฉพาะด้าน specialization หก หลักระเบียบวินัย discipline เจ็ด ความเป็นวิชาชีพ professionalization
หลักลำดับขั้น hierarchy การจัดลำดับขั้นของการบังคับบัญชาเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำ คือต้องมีการกำหนดตำแหน่งงานและการจัดลำดับขั้นของตำแหน่งให้อยู่ในรูปแบบของพีระมิด มีผู้บังคับบัญชาสูงสุดที่อยู่เบื้องบน และตามด้วยผู้ใต้บังคับบัญชาในระดับรองลงมา จนไปถึงผู้ที่อยู่ในระดับต่ำสุด หลักความรับผิดชอบ responsibility ทุกคนต้องมีความสำนึกแห่งความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ซึ่งความรับผิดชอบหมายถึงความสำนึกของบุคคลที่จะต้องพร้อมที่จะรับผิดและรับชอบต่อการกระทำใดๆที่ตนเองได้กระทำลงไป และพร้อมที่จะให้มีการตรวจสอบโดยผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจในการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา หลักแห่งความสมเหตุสมผล rationality ความถูกต้องเหมาะสมของแนวปฏิบัติที่จะนำมาใช้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานให้บรรลุผลอย่างมีประสิทธิภาพ หลักแห่งความสมเหตุสมผล rationality การประเมินผลการปฏิบัติงานที่มีความเกี่ยวพันกับเป้าหมายขององค์การนั้นอาจทำได้สองวิธี คือ หนึ่ง การวัดผลการปฏิบัติงานในลักษณะที่เรียกว่าประสิทธิผล effectiveness จะเป็นการกำหนดขอบเขตหรือขนาดที่องค์การต้องการบรรลุผลสำเร็จเอาไว้ แล้วมีการประเมินผลหลังจากที่มีการปฏิบัติไปแล้วว่าสามารถดำเนินการให้ได้ผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ ถ้าสำเร็จก็คือว่าสามารถบรรลุเป้าหมายได้หรือมีประสิทธิผล สอง การวัดประสิทธิภาพ efficiency หมายถึงระดับที่องค์การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ เป็นการวัดผลในทางเศรษฐศาสตร์ โดยมีการวัดต้นทุน ค่าใช้จ่ายต่อหน่วยผลิตที่ได้ เป็นการวัดว่าองค์การบรรลุเป้าหมายได้อย่างไร หลักการมุ่งสู่ผลสำเร็จ achievement orientation การปฏิบัติงานใดๆ จะต้องมีการมุ่งสู่เป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ขององค์การเสมอ หรือที่เรียกว่าประสิทธิผล หลักการมุ่งสู่ผลสำเร็จ achievement orientation ประสิทธิผลหรือผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ จะต้องอาศัยปัจจัยอย่างน้อย สาม อย่าง คือ หนึ่ง เจ้าหน้าที่ต้องมีหลักการและวิธีการในการตัดสินใจที่จะเลือกหนทางปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง โดยถือหลักประสิทธิภาพหรือหลักประหยัด หลักประสิทธิภาพ efficiency ในระหว่างทางการเลือกหลายๆทางที่จะต้องมีการใช้จ่ายเงินอย่างเท่ากัน ควรเลือกทางที่จะก่อให้เกิดประสิทธิผลอย่างสูงสุด หรือหลักประหยัด economy ถ้ามีทางเลือกที่จะก่อให้เกิดประสิทธิผลได้เท่ากัน หลายทางเลือกนั้น ควรเลือกทางเลือกที่จะเสียค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุด สอง ความมีประสิทธิผลในการบริหารงานจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีการแบ่งงานกันทำตามความชำนาญในเฉพาะด้าน และ สาม การบริหารจะได้รับประสิทธิผลสูงสุดก็ต่อเมื่อมีการกำหนดวิธีการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง เหมาะสมกับลักษณะงาน สถานที่ ช่วงเวลา สภาพแวดล้อม ในทางเศรษฐกิจและสังคม การเมือง รวมไปถึงเป้าหมายหรือผลสำเร็จที่ต้องการ หลักการทำให้เกิดความแตกต่างหรือมีความชำนาญเฉพาะด้าน specialization โดยลักษณะทางโครงสร้างขององค์การแบบระบบราชการนั้น ต้องมีการแบ่งงานและจัดแผนกงาน หรือจัดส่วนงานขึ้นมา departmentation เพราะภารกิจการงานขององค์การขนาดใหญ่มีจำนวนมาก จึงต้องมีการแบ่งงานที่ต้องทำให้ออกเป็นส่วนๆ และหน่วยงานมารองรับการจัดส่วนงานนั้นๆ โดยอาจยึดหลักการจัดการองค์การได้หลายรูปแบบ หลักระเบียบวินัย discipline ในระบบราชการจะต้องมีการกำหนดระเบียบ วินัย และบทลงโทษขึ้นมาเพื่อเป็นกลไกในการควบคุมความประพฤติของสมาชิกทุกคนในองค์การ ความเป็นวิชาชีพ Professionalization ผู้ปฏิบัติปฏิบัติงานในองค์กรราชการ ถือเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง และต้องปฏิบัติงานเต็มเวลา ซึ่งความเป็นวิชาชีพรับราชการนั้น ผู้ปฏิบัติงานจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ ตลอดจนตัวกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในภาระหน้าที่ของตนเองด้วย มีการวางตัวเป็นกลาง ทำงานบนพื้นฐานของระบบคุณธรรม โดยปราศจากอคติ ตั้งมั่นบนหลักแห่งความสุจริต โปร่งใส และเป็นธรรม และมีการอุทิศตนให้กับราชการอย่างเต็มที่ เพื่อผลประโยชน์ขององค์การส่วนรวม
ข้อดีของระบบราชการนะคะ เป็นการจัดรูปแบบองค์การที่มีกฎเกณฑ์ ระเบียบ ข้อบังคับ และขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนค่ะ สามารถป้องกันการใช้อำนาจตามอำเภอใจได้ เพราะการทำงานนะคะ จะต้องเป็นไปตามขั้นตอน กฎเกณฑ์ และมีหลักฐานในการทำงานเสมอค่ะ ซึ่งข้อดีของระบบราชการในส่วนนี้นะคะ ก็ยังมีข้อเสียเหมือนกันค่ะ เพราะว่าการทำงานตามระเบียบหรือข้อบังคับเนี่ยบางทีทำให้คนที่ทำงานตามขั้นตอนตามกฎเกณฑ์ต่างๆ อย่างเคร่งครัดเนี่ยจะเป็นการทำงานไปด้วยเอกสารนั่นเอง บางทีเกิดความล่าช้าความเฉื่อยชานะคะ ซึ่งอาจจะ ส่งผลมาถึงการทำงานที่ขาดประสิทธิภาพก็ได้ค่ะ ข้อดีของระบบราชการนะคะ ข้อถัดไปเนี่ยพูดถึงการทำงานตามระบบราชการก็เปรียบเสมือนการผลิตสินค้าผลิตสิ่งของด้วยเครื่องจักรนะคะ ที่สามารถผลิตสิ่งของเนี่ยออกมาตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ได้ซึ่งมาตรฐานที่กำหนดไว้เนี่ยมันก็จะส่งไปถึงผลเสียด้วยเช่นกันนะคะ ที่พูดถึงการบริหารตามลำดับชั้นหรือตามลำดับขั้นเนี่ยบางทีก็ก่อให้เกิดการทำงานแบบศูนย์รวม ซึ่งศูนย์รวมในที่นี้คือการรวมอำนาจไว้ที่บริหารระดับสูงนะคะ พอรวมอำนาจปุ๊บ มันก็ก่อให้เกิดปัญหาการใช้อำนาจโดยมิชอบได้ และเกิดความไม่คล่องตัวในการทำงานของอ่าผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ปฏิบัติงานนั่นเองค่ะข้อดีของระบบราชการนะคะ การสั่งงานตามสายการบังคับบัญชา การแบ่งงานกันทำเนี่ย ตามความชำนาญความสามารถเฉพาะด้านนะคะ จะช่วยทำให้ระบบราชการเนี่ย ที่มีความซับซ้อนนะคะ มีขั้นมีตอนเนี่ย มีประสิทธิภาพในการทำงานได้ค่ะ แต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะคะ ระบบราชการเนี่ย จะมองคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเป็นแค่วัตถุสิ่งของเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคนที่ทำงานเหล่านี้จะไม่มีบทบาทอะไรเลย เพราะว่าจะต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา หรือมองง่ายๆก็คือทำให้คนเนี่ยกลายเป็นหุ่นยนต์ไปเลย ไม่มีความสามารถในการตัดสินใจหรือคิดอะไรได้เองค่ะข้อดีของระบบราชการอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือการที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนต้องทำงานตามขั้นตอนตามกฎระเบียบนะคะ และมีหลักฐานที่ชัดเจน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยลดความขัดแย้งระหว่างบุคคลและหน่วยงานต่างๆได้นะคะ แต่ ระบบราชการเนี่ยก็ยังมีข้อเสียนะคะที่ถูกมองว่าการจัดองค์กรหรือ อ่าระบบราชการเนี่ยเหมือนเราอยู่ในกรงเหล็กนะคะตีกรอบถูกตีกรอบไว้ขาดความยืดหยุ่นนะคะและไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าการทำงานในระบบนี้จะเน้นรูปแบบที่เป็นทางการเนาะและเน้นลายลักษณ์อักษรค่ะ
โดยการนำระบบราชการไปใช้ หนึ่ง จะทำให้ระบบการสั่งการและการควบคุมการดำเนินงานให้เป็นไปอย่างรัดกุม และทำให้การทำงานดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ช่วยลดความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างสมาชิกและองค์การ และ สาม สามารถนำไปใช้เป็นหลักฐานในการตรวจสอบได้
ระบบราชการ Bureaucracy Theory นะคะเป็นระบบการทำงานที่มีลักษณะนะคะการจัดโครงสร้างองค์การ การบริหารงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับองค์การขนาดใหญ่ที่มีความซับซ้อน มีภารกิจหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติเป็นจำนวนมาก มีบุคลากรผู้ปฏิบัติงานมากมายนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจึงต้องมีการจัดระเบียบเนาะวางกฎเกณฑ์ระเบียบวิธีการต่างๆให้ชัดเจนนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อให้ทุกคนที่ปฏิบัติงานทำงานไปในทางเดียวกันนะคะและยังทำให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสามารถทำหน้าที่ของตนเองในการกำกับควบคุมพฤติกรรมการทำงานของคนในองค์กรเหล่านั้นได้นั่นเองค่ะค่ะและที่สำคัญนะคะของระบบราชการเลยก็คือการเป็นที่พึ่งของประชาชนและเชื่อถือไว้วางใจได้นะคะซึ่งการจะเกิด ความไว้วางใจการเชื่อถือได้นะคะและเป็นที่พึ่งของประชาชนที่กล่าวมาเนี่ย ระบบราชการจะต้องมีขีดสมรรถนะสูงนะคะทันสมัยเปิดกว้างและเชื่อมโยงยึดหลักประชาชนเป็นศูนย์กลางนะคะการทำงานของทุกภาคส่วนนะคะมีการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆและปรับตัวสู่ความเป็นดิจิทัลนะคะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กล่าวมาเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปที่ระบบราชการนะคะที่มีการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนมีความรับผิดชอบมุ่งสู่ความสำเร็จนะคะต่างๆและที่สำคัญเลยอย่างที่บอกก็คือเป็นที่พึ่งของประชาชนได้นั่นเองค่ะ